วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำให้ skin mod เรืองแสงต้องทำยังไงบ้างงั้นมาดูกันเลย แบบที่ 1 ถ้าหากว่าอยากให้เรืองแสงแบบนี้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีเข็มฉีดยาสีเหลือง หรือว่ายากันไฟปืนฉีดน้ำ เทียน และตัวละครหรือ mod ที่มีแสงสีสว่าง อย่างแรกแนะนำให้ปรับแสงสว่างให้มืดลง เอาตามนี้ก็ได้ แล้วค่อยทำการเอาตัวละครออกมา แบบนี้เลย จากนั้นทำการเอาเทียนออกมา แล้วคลิกไปที่เทียน 2 ครั้ง แล้วกด Change Color เพื่อทำการเปลี่ยนสี แล้วทำการเปลี่ยนสีและเลือกสีที่เหมาะสมกับตัวละคร อย่างเช่นสีที่สว่างของตัวละครผมคือสีม่วง ก็เลยทำการเลือกสีม่วงอ่อน เพื่อให้เข้ากับสีของตัวละคร จากนั้นให้ทำการย่อส่วนให้มีขนาดเล็กมากที่สุด บริเวณใกล้หัว แล้วเอาไว้ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมทำการปรับ Set Layer ให้อยู่ด้านหลังสุด แล้วกดไปที่ Disable Collision หรือว่ากดทะลุนั่นเอง จากนั้นให้ทำการกด Copy ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้อีก 2 จุด แล้วทำการใช้เส้นเหล็ก เอาเทียนมาเชื่อมกับส่วนหัว แล้วทำการเอาเทียนเข้าไปในส่วนหัว จากนั้นเอาเทียนที่ Copy ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำการเอาเทียนมาเชื่อมกับส่วนท้อง แล้วค่อยทำการใส่เข้าไปเลย ต่อไปก็คล้ายๆกันเลยนำเทียนที่ Copy ใส่บริเวณส่วนขา โดยการเอาเทียนเชื่อมกับขานั่นเอง แล้วเทียนใส่เข้าไปเลย แล้วทำการกดไปที่รูปกล้อง แล้วทำการทำให้กลายเป็นกากบาท ก็จะทำให้ไม่เห็นเส้นเหล็กนั่นเอง แต่เมื่อเทียนสัมผัสกับตัวละครนานๆเข้า ก็จะทำให้ตัวละครถูกเผาได้ และผิวหนังของ mod ตัวละครบางตัว บางทีแทงไม่เข้า จึงทำให้เข็มฉีดยาไม่สามารถฉีดได้ ดังนั้นต้องเอาเข็มฉีดยาสีเหลืองมาก่อน แล้วตามไปด้วยปืนฉีดน้ำ แล้วทำการเอาเข็มฉีดยาสีเหลืองฉีดเข้าไปในตัวปืนฉีดน้ำ แล้วทำการฉีดน้ำใส่ตัวละคร ซึ่งน้ำที่ฉีดออกมาก็จะเป็นสีเหลือง ก็เสร็จแล้วแค่นี้เลย อ๋อ แล้วก็วิธีนี้สามารถใช้กับตัวละครที่มีสีที่สว่างแบบตัวละครนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แบบที่ 2 คือทำให้มีแสงสว่างบริเวณส่วนตาแบบนี้ ก็ไม่ยากเลย สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมีไฟฉาย และตัวละคร mod ที่มีสีสว่างบริเวณตา ซึ่งวิธีการทำก็แค่เอาไฟฉายมา แล้วกดเปิดไฟฉายไว้ กดไปที่ Change Color แล้วทำการเลือกสีที่เข้ากับบริเวณส่วนตา อย่าง mod ที่ผมใช้ก็จะใช้สีเขียวฟ้า จากนั้นกดไปที่ Disable Collision แล้วคลิก 2 รอบอีกครั้งหนึ่งแล้วกด Set Layer แล้วปรับเอาไว้ด้านหลังสุด แล้วคลิก 2 ครั้งอีกรอบ แล้วกด Resize แล้วทำการปรับขนาดของแสงไฟที่ฉายให้เข้ากับขนาดของดวงตา แบบนี้เลย แล้วทำการเชื่อมเข้ากับบริเวณส่วนหัว แล้วไฟฉายเข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นทำให้กลายเป็นกากบาทแค่นี้เลย รวมถึงวิธีนี้ก็สามารถใช้แบบเดียวกับตัวแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือถ้าอยากทำให้แสงไฟด้านหน้าลดน้อยลง แบบนี้ไม่ยากเลย ก็ทำตามนี้เลย ให้ทำการเอาไฟฉายมา แล้วทำให้กลายเป็นสีดำแบบนี้ แล้วย่อส่วนให้ใหญ่กว่าไฟของดวงตา แบบนี้ แล้วทำการกด Disable Collision แล้วทำการกด Set Layer แล้วเลือกอันด้านหลังสุด เราทำการเชื่อมกับส่วนหัวเลย เราทำการใส่เข้าไปตรงปลายๆมันต้องใส่เลยแค่ทำให้ไม่เห็นก็พอ แล้วทำให้กลายเป็นกากบาทแค่นี้เลยเสร็จแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมไปกดละ แล้วไว้เจอกันใหม่ ช่องแตงโมเพกาว